สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่คนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ คนคนนี้นะคะ ที่เขาเลิกกับคุณไปเนี่ย คนคนนี้ตอนนี้ชีวิตเขานะคะ ลืมคุณไปแล้วหรือยังเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม มันเป็นพลังงานแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะ เชื่อมั่นในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ของแม่หมอนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้แม่หมอจะมีดอกไม้สวยๆนะคะ มาให้เลือกกันนะคะสำหรับดอกแรกช่อแรกเป็นดอกสีชมพูแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าดอกอะไรนะหากใครชอบช่อนี้ดอกนี้นะคะ เลือกเอาไว้ในใจและคิดถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ ดอกที่สองค่ะ แบบนี้สีขาวค่ะ แบบนี้นะคะ ดอกที่สองและดอกที่สามช่อที่สามเป็นแบบนี้กองที่สามค่ะ ชมพูขาวม่วงแบบนี้แล้วกันเนาะชอบช่อไหนดอกสีอะไรนะคะ เลือกออกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะลืมเอากระดาษมาเลยกับใครที่ชอบดอกสีชมพูดอกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่าคนคนนี้นะคะ เขายังคิดถึงคุณไหม คนคนนี้ที่เลิกกับเราไปแล้วนะคะ คิดถึงหน้าเขาด้วยนะคะ เขายังคิดถึงคุณไหมคะโอ้โห เขามีความรู้สึกว่าถ้าก่อนหน้านี้อยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าไม่เลิกอ่ะ ก็น่าจะมีความสุขเนาะ เรากับเธออะอะไรแบบนี้ค่ะ เขาแอบมองการกระทำบางคนไม่แอบดูเลย เห็นเลย ส่องเลยนะคะ ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาว่าคุณอยู่ไหนกับใครทำอะไรเป็นยังไงบ้าง แบบนี้ค่ะ ในใจของเขาที่คิดกับเรานะคะดูอีก และในชีวิตของเขาตอนนี้ค่ะ คนคนนี้ลืมคุณไปแล้วหรือยัง ลืมคุณไปแล้วหรือยังนะคะ คนคนนี้นะ เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง ไม่ลืมค่ะ มันกลับกันมากๆเลยทุกคน เขามองว่าคุณดูดีมีเสน่ห์มากในตอนนี้นะ คือหลงไหลเสน่ห์คุณมากๆ บางคนนะคะ 70-80 เลย คิดว่า เฮ้ย ทำข้าวทำของใส่ฉันหรือเปล่าเธอ ทำไมฉันคิดถึงเธอผิดปกติ แล้วคิดถึงมากขึ้นกว่าเดิม แต่นะคะไพ่สรุปดันเป็นใบนี้ แม่หมอขอพูดว่ามันเหมือนกับคู่เวรคู่กรรม สิ่งที่เขาคิด เขาเลิกไปแล้ว จบไปแล้ว ห่างกันไปแล้ว ทำไมเขายังลืมคุณไม่ได้สักทีแบบนี้นะคะเดี๋ยวดูต่อว่าแล้วเขาตอนนี้ค่ะ โดยรวมพลังงานของเขามีความสุขอยู่หรือเปล่าคะ ชีวิตของเขาโดยรวมเขาเป็นยังไงมั่งคะ คนคนนี้มีความสุขไหม ถามว่ามีไหม บางคนนับวันเวลาเลยนะ <laughs> ว่าจะทำยังไงต่อไปดี จะเป็นยังไงบ้าง แต่โดยรวมอะค่ะ เขาดีมากๆ แฮปปี้ เที่ยวชิลกิน อยู่อย่างดี มีความสุขดีมากๆนะคะเดี๋ยวดูต่อว่า เรื่องราวของคุณกับเขา ชาวกองดอกไม้สีชมพูนี้ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปคะ สรุปนะคะ อุ้ยมา4ใบเลย4ใบไปเลยค่ะ4ใบไปเลยค่ะ คุณจะเลิกกันหรอ4ใบแม่หมอก็จัด4ใบเลยค่ะคุณจะไม่ได้เลิกกันนะ <laughs> ยังไงคุณก็ยัง ตัดขาดกันไม่ได้ค่ะจะมีแบบฝ่ายเขาหรือคุณน่ะจะพยายามเคลียร์ตัวเองให้ดูดี ขึ้นมากกว่าเดิมแล้วจะ กลับมาหากันในเร็วๆนี้นะอันนี้เป็นใบที่4ที่แม่หมอพลั้งมือและหยิบมาได้นะคะชาวกองที่1สีชมพูประมาณนั้นไหมเดี๋ยวเรารอดูไปถ้าเกิดคนคนนี้จะติดต่อกลับมาก็เร็วๆและไวๆนี้เลยค่ะคุณรอได้เลยค่ะไวมากมันเป็นอะไรที่คุณเองจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ โอเคจบไปค่ะสำหรับชาวกองที่1นะคะเดี๋ยวเราเริ่มสำหรับดอกสีขาวดอกนี้นะคะใครที่เลือกเอาไว้เดี๋ยวเรารอดูกันได้เลยนะคะนึกถึงหน้าเขาคนนั้นไว้ด้วยนะคะว่าคนคนนี้นะคะที่เลิกกับคุณไปเนี่ยเขาโอเคดีมีความสุขหรือว่าไม่โอเคแล้วยังลืมคุณไม่ได้มันเป็นพลังงานแบบไหนขอให้ไพ่โอรากุรุตอบคุณด้วยนะคะ ดูก่อนเลยเนาะว่าเขาเนี่ยค่ะพลังงานของคุณกับเขามันเป็นยังไงเขาคิดยังไงกับคุณคะชาวกองที่2นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะโอ้ยคนนี้ก็เหมือนกันคนนี้คือ ลืมไม่ได้เลยค่ะยังคิดถึงยังตรึงหาเขามองเลยนะว่าเขาขาดคุณไม่ได้และคุณเนี่ยเป็นคู่ชีวิตของเขาเป็นเนื้อคู่เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเขา คิดอยากกลับมาอยู่ด้วยสานสัมพันธ์ให้มันแน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมบางคนถ้าเกิดหย่ากันไปแล้วก็อยากกลับมาจดทะเบียนอีกครั้งหรือถ้าบางคนยังไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นการที่มีงานเฉลิมฉลองมงคลสมรสการจดทะเบียนขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ แล้วในใจของเขาคนนี้ค่ะลืมคุณไปหรือยังเอ่ย เขาลืมคุณไปแล้วหรือยังคะ เขาลืมเรายังคู่กรรมอีกแล้วไม่ลืมค่ะ คุณเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะที่ชาติภพเนี้ยมันจะต้องมาชดใช้กรรมกันจากกันไปแล้ววนกลับมาอีกรอบหนึ่งเขาเองก็แอบดูการกระทำคุณอยู่เขาไม่ได้ลืมคุณเลยไพ่ตรงตัวมากแม่หมอจับสดแล้วเขาร้อนใจมากดูแล้วรู้สึกหึงหนึ่งนะสองอยากคุยด้วยสามอยากมาหาค่ะ คนคนนี้พลังงานโดยรวมเขามีความสุขไหมที่ไม่ได้อยู่กับคุณนะคะคนคนนี้ค่ะเขามีความสุขไหมคะ ไม่มีเลยถึงเขานี่อีกแล้วเหมือนกองที่หนึ่งเลยเขานับวันเวลาแบบสองจิตสองใจมากว่าเขาจะเอายังไงดีเหมือนทุกวันนี้ค่ะ เขาหลอกตัวเองอะหลอกอยู่สร้างภาพอยู่ว่าเอ้ยลืมแล้วจบแล้วไม่ได้รักแล้วไม่ได้ชอบแล้วอะไรประมาณนี้เลยนะคะคนคนนี้นะคะไม่ได้มีความสุขเลยสร้างภาพล้วนๆสรุปนะคะพลังงานคุณกับเขานับแต่นี้ที่ดูดวงกับแม่หมอไปจะเกิดอะไรขึ้นคะ ก่อนหน้านี้หากคุณมีปัญหายุ่งยากหนักใจนะคะ ยุ่งเหยิงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรการเงินก็ดีการงานที่ห่างกันความรักที่มันเกิดขึ้น 3-4 คนขึ้นมาในความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกันค่ะคุณกับเขาตัดกันไม่ขาดค่ะและเร็วๆนี้แหละ ถ้าเขาจะกลับมา เขาก็คลีนตัวเองที่จะกลับมาเป็นThe Face ในใจคุณเลยอะ <laughs> เอาให้แบบเอ้ยว้าว oh my god นี่เหรอคนที่ฉันเคยรักอะไรแบบเนี้ยเป็นแบบนั้นเลยนะอ่ะเดี๋ยวรอดูไปแม่หมอไม่ได้เวอร์นะคะแต่ว่าดูตามหน้าไพ่นะจ๊ะชาวกองที่2เดี๋ยวรอดูไปนะคะ อ่ะโอเคจบค่ะสำหรับชาวกองที่2เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะชาวกองที่3นะคะสำหรับดอกไม้สีม่วงสดใสสวยงามช่อนี้กันเลยนะคะไม่รู้ว่าดอกอะไรนะแต่ว่า ตัวแทนเป็นเลือกเป็นสีแล้วกันเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้ศึกษาเลยค่ะเอ๊ะหยิบเด็ดมามั่วๆเลยค่ะหยิบสดเลยค่ะแล้วก็สับสดดูสดเลยค่ะ <laughs> อ่ะนึกถึงหน้าเขาคนนี้นะคะว่าเขาคนนี้ค่ะที่เขาเลิกกับคุณไปนะคะเขาอะลืมคุณไปแล้วหรือยังเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะสำหรับพลังงานข้อที่1นะคะเขาคนนี้คิดยังไงกับคุณอยู่คะ เขาคนนี้คิดยังไงกับคุณอยู่คะ คนนี้ก็เช่นเดียวกันนะ บางคนนะแอบช่วยเหลือ support ในเรื่องการเงินผลประโยชน์หรือธุรกิจที่ทำร่วมกันอยู่ด้วยนะคะแต่อาจจะไม่ได้เปิดเผยแบบลับๆไม่มีใครรู้มากมายจะเป็นบางคนเท่านั้นที่รู้เรื่องราวของคุณกับเขาคือความสัมพันธ์เรื่องราวของคุณกับเขาอะ เหมือนกับว่ามันยังติดต่อกันอยู่อะนึกออกไหมมันยังไม่ได้ขาด ปึ๊กไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะก็ยังคุยกันได้ยังไม่ได้บล็อกเธอนะถ้าเธอพร้อมที่จะคุยฉันก็โอเคตอบได้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวดูต่อแล้วเขาลืมคุณไปแล้วหรือยังเข้าหัวข้อเลยนะคะเลิกกันไปแล้วเนี่ยค่ะลืมไปแล้วหรือยังเอ่ยณตอนนี้หากคุณบางคน 60-70 แล้วกันถ้ามีลูกด้วยกันจะได้คุยเพราะลูกเพราะเด็กนะคะ แล้วก็คุยกันแบบงุ้งยิงฟุ้งฟิ้ง <laughs> อะไรแบบนี้ไม่ใช่ฟุ้งฟิ้งดุงดิ้งดิเฮ้ยมันเป็นพลังงานที่แบบทะเลาะกันระวังคำพูดด้วยจ้าเธออะไรแบบนี้ถ้าเขาลืมคุณไหมเขาก็ไม่ได้ลืมนะแต่เหมือนแบบถ้าได้คุยอ่ะมันก็ขอให้เรื่องลูกแล้วกันเพราะถ้าคุยมากมายไปกว่านี้มันก็จะทะเลาะมีปากมีเสียงขอนิ่งดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ อ่ะโอเคมันเป็นพลังงานที่แบบนิ่งๆแต่ก็คุยได้นะหรือบางคู่อะค่ะคุยแล้วก็ชอบทะเลาะกันอะไรแบบนี้นะคะอ่ะแล้วชีวิตเขาโดยรวมนะคะตอนนี้คนคนนี้มีความสุขไหมคะที่เขาไม่มีคุณเนี่ยค่ะเขามีความสุขไหมคะ คิดถึงหน้าเขาคนนั้นเลยโหไม่เลยไม่เลยเขามีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเลยสิ่งที่เขากำลังคิดกำลังจะทำอ่ะเหมือนแบบเขาหงุดหงิดหัวใจนะแล้วนอนไม่หลับบางคนถึงขั้นแบบซึมเศร้าเครียดคิดมากกดดันเลยทีเดียวนะคะบางคนอ่ะ แทบแบบนอนไม่หลับอะบางคนพึ่งยาเลยนะเหมือนแบบเฮ้ยทำไมต้องคิดเรื่องเธออะฉันเป็นอะไรอะทำไมฉันลืมเธอไม่ได้อารมณ์แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เหมือนกับ เครียดซึมเศร้าอารมณ์แบบนอนไม่หลับ no no pro pro เลยค่ะจริงๆเป็นอย่างนั้นไม่ได้มีความสุขนะคะหากเขาห่างกับคุณไปแล้วหรือเลิกกันไปพลังงานของเขาเครียดมากๆกดดันมากๆคอยจะต้องหวาดระแวง <laughs> ทำอะไรก็จะเหมือนต้องแบบ มันไม่ได้เต็มที่อะนึกออกไหมมันเป็นพลังงานที่แบบลบๆหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ สรุปนะคะเรื่องราวของคุณกับเขานับแต่นี้ต่อไปเนี่ยค่ะคุณจะได้กลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาอีกไหมคะ หายกองสุดท้าย คุณอาจจะ ระวังมีคำพูดมีปากมีเสียงทะเลาะกันนะจริงๆนะอันเนี้ยบางคนน่ะ คุยกันอยู่ดีๆอ่ะเหมือนจะดีอยู่แล้วเชียวแต่ก็ไม่ดีอะอะไรแบบนี้ค่ะเอาคุณกับเขาอะสับสนสองจิตสองใจบางคนน่ะรักเพศเดียวกันก็มีนะคะอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายอะไรแบบนี้ก็มีด้วยนะจ๊ะแต่ว่ามีปากมีเสียงทุกครั้งที่คุยเลยมันไม่ได้แฮปปี้เลยหากคุณจะกลับมาคุยกันในตอนนี้มันก็ไม่ได้ราบรื่นค่ะแล้วก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่เท่าที่ควรนะคะให้ระวังคำพูดเห็นไหมให้ระวังคำพูดเลยนะคะกองนี้นะคะไม่ค่อยดีค่ะคุณน้องม่วงคุณน้องม่วงก็ระวังอารมณ์ระวังคำพูดนิดนึงนะคะ หากคุณเนี่ย ยังอยากที่จะปรับแล้วเปลี่ยนที่จะพยายามให้รักครั้งนี้ค่ะของคุณ มันโอเคนะคะ คุณก็ลองดู ลองปรับดูค่ะลองเปลี่ยนดูค่ะประมาณนี้นะคะ หากคุณคิดว่าเราห่างกันไปแล้วแล้วเราขาดกันไม่ได้อยากกลับมาอยากมาสานสัมพันธ์อยากมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งก็ลองดูนะคะว่า เขาไม่ชอบอะไรคนคนนี้เกลียดอะไรแล้วไม่ชอบอะไรแล้วคุณเองไม่ชอบอะไรแล้วหากเราปรับล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะแต่หากคุณคิดว่า เลิกกันไปแล้วมันจบกันไปแล้วสุดท้ายแล้วชีวิตฉันก็ดีขึ้นนะมันไม่มีเธออันเนี้ยมันก็อีกเรื่องนึงค่ะนั้นเราก็ แยกย้าย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เองง่ายๆนะคะชีวิตคู่มัน จะง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายหรือว่าแม่หมอ move on เองเก่งไม่ได้คิดอะไรมากก็ไม่รู้เนาะเหมือนกับว่า คือสิ่งที่แม่หมอมาดูดวงให้ทุกคนนะคะ ได้ประมาณเกือบ4ปีเต็มแล้วค่ะเกือบ4ปีแล้ว คือก่อนหน้านี้ก็มีปัญหามีเรื่องมากพอสมควรนะแม่หมอก็ไม่ได้ชีวิต เลิศหรูอลังการงานสร้างนะคะตัวเองก็มีปัญหาหนักหนาพอสมควรนะคะบางคนที่ดูอาจจะรู้ด้วยว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะแต่ว่า เรื่องส่วนตัวเนาะอันนี้ไม่ขอพูดนะคะมันก็แรงพอได้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยแบบคิดว่า จริงๆแม่หมอเนี่ยสตันอยู่เกือบ2ปีนะที่แบบเฮ้ยมันอารมณ์ที่แบบไม่อยากทำอะไรเลยอะโนอะไรแบบเนี้ยอารมณ์มันไม่ได้อะแต่ถึงทุกวันนี้ถึงอารมณ์ที่มันแบบเรา move on ได้แล้วอะค่ะแต่มันก็เหมือนแบบ ไม่ได้อยากอยู่กับใครไม่ได้อยากรักใครอีกแล้วอะไรประมาณนั้นมันมีอารมณ์แบบนี้ด้วยนะหรือแบบเฮ้ยถ้ากูเปิดใจอีกครั้งแม่งจะเจ็บปะวะขอพูดคำนี้ค่ะจริงๆมันจะเจ็บปะวะ อยู่แบบนี้ก็ได้เว้ย อยู่คนเดียวก็ได้เว้ย save หัวใจตัวเอง save ดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะที่แบบ เปิดอีกเจ็บอีกไหมเราต้อง มีปัญหาอีกไหมเดิมๆอะไรมันจะเกิดขึ้นอีกไหมจะมีใครมาวุ่นวายอะไรกับคนของเราอีกไหมมันเหมือนเป็นโรคประสาทโรคจิตเลยอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งแม่หมอไม่ขอไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกแล้ว ถ้าจะได้เปิดใจอีกครั้งก็ขอให้คนคนนั้นนะคะเขารักเราจริง ยอมรับในสิ่งที่ตัวเราเป็นได้ไม่ใช่ว่าแบบ ผิวเผินอะแบบเฮ้ยแค่ภายนอกหรือไม่ได้รู้จักอะไรกันมากมายหรือ แค่ฝ่ายเขาที่รู้เราอย่างเดียวแต่เราไม่เคยรู้เรื่องราวอะไรของเขาเลยเราไม่รู้เลยว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเกลียดอะไรแล้วเขาไม่ชอบอะไรเขาเป็นคนแบบไหนเขารู้เราอยู่คนเดียวอันนี้มันก็ไม่ work นะคะแม่หมอพูดเลยจริงๆเรารู้เขาแล้วเขาก็ต้องรู้เราด้วยเพื่อทำไมคะเพื่อที่เฮ้ยความสัมพันธ์ของเรามันจะไปไกลมากขึ้นกว่าเดิมเราจะได้ปรับและเราจะได้เปลี่ยนและเราจะได้ถอยคนละก้าวเพื่อที่จะกลับมาจูนให้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้มันเป็นความคิดทัศนคติของแม่หมอส่วนตัวนะคะหากใครคิดว่า อยากเอาลองไปปรับไปใช้ดูก็ลองดูได้นะคะอ่ะโอเคและขอให้ทุกคนสู้ๆผ่านทุกสถานการณ์ไปให้ได้นะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ